อันงวดงวดงวดว่าหันบอกบอกตัวใดก็ลุง
แต่ว่าอันนี้ก็จักสิแน่บ่แน่ดอกนี่ก็
สองสี่สองห้า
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 อืม
ลุกขึ้นมาบอกเลยติเฮ็ดจั่ง
เต็มๆเลย
มันไม่อาบน้ำมันแม่
อาบน้ำผู้
อ๋ออาบอาบ
มันเนาะ
ห้องน้ำหั่น
น้ำ
อืม
อืม
ป้าป้าแววอาบน้ำให้แม่นบ่
อาบน้ำนำกันเว้ากัน
อืม
อาบน้ำอ้อมแอ้มแอ้มนำกันนั่นแหละ
แม่กับลูก
ค่ะ
เพิ่นมาจากลุงบ่ได้ถาม
เพิ่นบอกก่อนเลขออกบ่
อ้าวกระดูกลำลงเวงเอา
บอกก่อนล่ะบ่
โอ้
บอกก่อนจักมื้อ
ที่
บอกก่อนได้มื้อหนึ่งมื้อสองมาก็เลขออก
เด้อ ฮะ ฮะ
โอ้บอกก่อน
อยู่อยู่บ้านหนองแวงเฮานี่ติ
นั่นแหละแหละยามมื้อแลงมื้อเจ้าของมา
จ้าลูกหลานแม่ยายแทงนี่ล่ะค่ะ
ลูกพญาวอนเฮานี่ล่ะบ่
โอ้ โอ้ย
เฮ้ย
ลูกพยาบาลก็เพิ่นพยาบาลก็
อ๋อจ้า
ก็ไทเฮานี่ล่ะบ่เออ
อ้ายแม่พัดเนาะ บ้านพันบ้านแวงดงตัวนี้แหม
นั่นแหละ
จ้า
คนเจ้า
ไท
ก็นั่นล่ะ
คือ
เดียวกันนั่นแหละ
คุณลุงวอนก็เป็นอ้ายอีแม่เฮา
ไทเดียว ก็ไทเดียวกันพี่น้องกันนี่ล่ะ
อืมอยู่สี่แยกไหม
อ๋อเพิ่นบอกสองสี่สองห้างวดว่างหัน
อืม
อืม
บัดบัดงวดนี้เพิ่นบอกตัวใดก็ป้า
ว่าหั้นบ่นั่น
นี่เด้
นี่นะน่าเป็นเขียนให้เลย
เขียนเขียนใส่สมุดน่ะ
บ่หนูสิให้เว้าจากปาก
แต่แต่ว่าบ่บอก
อ๋อตัวครับ
มันบ่บอก
บ่ได้บอกรอบนี้นะ
อ๋อรอบนี้บ่บอก
มันเขียน
เออ
เขียนให้
เขียนให้เลยนะ
เออแต่แค่ว่าเขียนใส่สมุดให้
เดี๋ยวหนูอันนี้ก่อนค่ะว่าเพิ่นเขียนตัวน้อยกล้องบ่เห็น
มันจะเข้ากันมันจะ
<laughs> หั้นจักจักส
ติตัวใดเหรอข้อยก็บ่รู้
ิ
ข้างหน้าเลยนี่
ตาบ่ดีดิ
ล่างบนนั่นน่ะเราเขียนให้
โอ้โอ้
เอาลุงเขียนตัวใหญ่ๆ
หนึ่งเท่าใดบัดนี้
เขียนหนูสิเอากล้อง
เขียน
เขียน
จับ ตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
หนึ่งสามสองติ
อืม
อ๋อตัวใหญ่
จำยังที่เขาตัวลอตเตอรี่แล้วมันเขียนในสามศูนย์
มันอยากสอบออกลอตเตอรี่แน่ตอนนั้นออก
ออกลอตเตอรี่นี่หมายถึงว่าสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังค่ะ
สามสามตัวหน้าตัวหลังจักสิออกตัวใดนาง
ตัวนี้ได้หนึ่งหนึ่งเก้าติ
หนึ่งเจ็ดเก้า
แต่ว่าออกออกเรื่อยๆอยู่
หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
แต่ว่าเราให้
เขาเรียกเขาที่เขาแล้ว
เอางวดนี้เขียนให้สองคู่ติ
สองคู่
สองคู่
เอา
มันเราเขียนล่างบนอยู่นะ
เอาตัวใหญ่เลยนะเอา
อืม
ปาดโธ่
อืม
หนึ่งหนึ่งก็น่ากลัวเด้อเลข
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จังว่าเนาะ
เออลองบ่
สามหนึ่งสามสอง
หนึ่งสาม
อืม
ซื้อลอตเตอรี่สองใบพอดี
อืม
ตัวนั้น
อ๋องวดนี้งวดนี้เพิ่นเขียนให้เลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม นั่นแหละ
เอองวดว่าหั้นนะ
งวดว่าหันเพิ่นบอกสองสี่สองห้า
อืม
แต่ว่าบอก
งวดนี้เขียนให้
บอกก่อนเลขออกได้สองมื้อสองมื้อเนาะบอกสองมื้อแล้วก็ซื้อไว้เลยเด้ว่าเลข
หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองกับหนึ่งเจ็ดเก้าแม่นบ่ลุง
เออเออหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม เรียกเลย
แต่ว่าอั่นถ้าเพิ่นฤทธิเพิ่นเขียนให้นี่บางครั้งเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังบ่ค่ะ
อืม
อืม
อ๋อ มักมักมักสิเป็นสามตัวหน้าหรือสามตัวหลัง แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่เว้าเพิ่นเขียนให้ซื่อๆ
อืม
อืม
เขียนให้เลยเขียนให้เป็นตัวว่าง่ายงวดก่อนมันเว้ามันบอกซื่อๆ
เขียนให้ซื้อเขียนให้เป็นตัวซื้อ
อืม
ซื้อก่อนซื้อก่อนที่บ่รู้จักว่าเลขแม่น้ำหนึ่งมาพู้นแหล้วเนาะ
อื
อืม
ซื้อเลข
ม
บัดนี้เขาจะ
<laughs> บัดบัดนั้นเติมา
เขา
ก็ยัง
คืน
จะได้เขา
เขาเจ้าก็มาคืนนั่นบ่
เขา
เขาเรียน
แม่น
สองสี่สองห้าซื้อไว้แล้ว
คืน
มันมาถูกเลขแม่ใหญ่น้ำหนึ่งนี่แหล้วก็สิบ่ได้เงิน
เพิ่นก็มาคืน เลย เลยบ่ได้ไง
เลยเลยเขาก็เลยบ่ได้ซะ
เลยฟ้าวไปเลยล่ะบ่
เอา
บ่ถูกคัก
แต่น้อยมันเขียนไว้บ่ดีมันเสา
นี่นะ
เขียนไว้นำเสา
เอาดิ นี่นี่ว่าแต่เขียน
ถูกแม่นบ่
คือ
นี่มันสิออกเบิดนี่ว่าแต่เขียนนี่
อื
นี่ แต่น้อยพอดีนี่ ออกตามค่อยเก่าเล่าคือเก่า
แปลกเนาะ
อืม
หลานเทวดาตั่วนี้
ออกแล้วเนาะ
อืม
บ่ลุงหนูเห็นลุงเอิ้นเทวดาอยู่เรือนหนูก็ว่าอิหยัง
เทวดา
หนูบ่รู้ว่าหลานเป็นหลานเดะ
เออ
อ๋อ เขียนไว้นำเสาเรือนนำอันนี้บ่ค่ะ
โอ้ยขี่จักรยานแล่นอ้อมเนาะใครก็บ่เคยเชื่อเนาะแต่น้อยๆมันน้อยๆ
ครับ
อืม
ก็กำลังหัดเว้านี่
ยาผู้ว่างั้นนะ
อ๋อ แต่กี้ลุงบ่เชื่อ
ยาผู้ก็แล่นไปซื้อเลขสิออกก็ก็ได้เลยพุ่นแหล้วเนาะตอนนั้นมัน
บัดออกมาตัวเดียวอีหลีนี่
อืม
น้อยๆเนาะ
สิบสี่เลยเนาะว่าง่ายๆสิบ
อืม
ตอนมันน้อย
สี่ล้าน
อ๋องวดสิบสี่นั่นก็เขียนให้รึบอก
แล้วว่า
บอกขี่จักรยานแล่นบอกแต่น้อยๆพุ่นดอก
บอก ขี่จักรยานแล่นบอกอ้อมบ้านเลย
อืม อืมเว้าแต่น้อยๆเว้าไม่คือไม่ซื่อแล้วมันตั้งแต่มันจักขวบวะ
อืม อืม
สามปี
ไปดื้อ จักรยานมันก็ดีก็บ่ได้หัดให้มันมันจะเอาเองเด้
อ๋อ เขาเฮ็ดของเขาเอง
ยาบอกยาผู้บอกไม่กว้างบอก
งวดนั้นนะ งวดลุงว่าอั่นเลขลุงบอกพ่อใหญ่จ่อยคักบ่งวดว่า อั่นสอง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 เจ็ดแม่นบ่
จ้ะ
มางวดที่สองมันออกเก้าเจ็ดสองแม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้ว่าสิซื้อแล้วบัดนี้อั่นทางกกยายอั่นเพียงเรานี่แหมอัน มันอั้นแล้วตัวนั้นบ่ขายคันหลักร้อยตัวใหม่นี่ซื้ออยู่บัดนี้ลุงเลยบอกว่าเอ้าพ่อใหญ่จ่อยเจ้าสิซื้ออั่นเลขเจ็ดสองมักอยู่ลุงเลขเจ็ดสองซื้อเก้าเจ็ดสองเลยลุงว่า
มันออก
ซื้อเก้า
มันออกเก้าเจ็ดสองเดะงวด
ออกเก้าเจ็ดสองอีหลีแหล้ว
ก็ออกอีหลี
บัดนี้ยังว่าถูกพ่อใหญ่จ่อยถูกหมดบ้านบ้านนครเพิ่นย่างใส่ยายเพียงเลยบ่ล่ะ
อืม จ้ะ
นึกว่าเลาสิเซ็นตัวนี้ ไปหายายเพียงยายเพียงว่าคันเจ็ดสองท้ายนี่ลุงเครื่องคาที่ซั่น
จ้ะ
พ่อใหญ่ครูหั้นบ่ซื้อบัดนี้ว่าคันว่าซั่นสิเมือเอาอยู่บ้านดอกกกอยู่บ้านก็หลายอยู่พ่อใหญ่จ่อยว่าบัดเมื่อเพิ่นผัดซุมอันน้องว่าหลอกว่าลีเราก็ว่าบ่ขายว่าแม่นบ่ล่ะว่าอั้นแล้วจั่งซี้นะขายอยู่แต่อั้นแล้ว
จ้ะ จ้ะ อั้นแล้ว จ้ะ
พ่อใหญ่จ่อยยายกงเราบ่เคยได้พอบาทพอสลึง
<laughs>
มื้อมื้อใหม่ลุงเลยว่าเอ้าถูกหลายปานใดบ่ถูกจักบาทลุงเมือบ้านเขาเจ้าว่าอั้น
อืม
คนยังสะออนหมดบ้านว่าพ่อใหญ่จ่อยถูกร้อยเลาบ่ซื้อน้อยเนาะเลาซื้อร้อยคูณร้อยเลาว่าเนาะเลาสิซื้อร้อยคูณร้อยพู้นออกเต็มๆเลยแหมเก้าเจ็ดสองบัดนี้จั่งบ่ได้ซื้อหมู่ลุงก็บ่ได้ซื้อเดะ
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันอั้นแม่นอยู่นี่แหม
แม่น
เขาเจ้าบ่ขายนี่แหมว่าง่ายๆซะ
งวดนั้นเก้าเจ็ดสองมันไปตรงเลขแม่น้ำหนึ่ง
เออตรงเลย
บ่ได้บ่ได้ตรงกัน
มันตรงหมด
เป็นเก้าที่เก้าเจ็ดสอง
คัน
หนูได้ยินข่าวว่าลุงก็ถูกแม่นบ่ค่ะ งวดว่างหั้นเจ็ดศูนย์
ถูกเหรอ
เอาเลขมาแต่ไสเจ็ดศูนย์ค่ะ แบ่งปันเพิ่นนำแหน่ <laughs> จ้ะ
ว่าหั้นนะเลข
เลขฝันเอาหรือจั่งใด
เลขเลขลุงฝันน่ะบ่
เจ็ดศูนย์
อือเลขฝันออกเจ็ดศูนย์เออถูก
ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าผู้เฒ่าเว้ากันผู้หนึ่งว่าเจ็ดศูนย์ผู้หนึ่งว่าเจ็ดศูนย์ผู้หนึ่งว่าหกศูนย์ว่าลุงก็ซื้อมาแต่ก็มาถามเลขเลขอันเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเลขแต่งใส่กันนี่แหละ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เจ้าได้เลขตัวใดอาวแล้วถามอาวอาวแล้วว่า มีศูนย์มีอันหกกับเจ็ดแล้วพ่อลุง
อ๋อ
เป็นหลักแล้วว่า
จ้ะ
จับใส่กันเอาอ้ายกับน้องเคยจับใส่กันประจำ
แปดเก้าศูนย์ก็มา
อืมเอางวดนั้นแปด ได้เก้าศูนย์เนาะงวดว่างั้น
ปิดเพิ่นเอาก็ปิดเขา
ก็ก็เลยได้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 เท่าใดก่อค่ะได้สองร้อยบ่
เออ ลุงเลย เออลุงเลยซื้อเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ล่างได้สองร้อย
เออ
บัดงวดนี้มีตัวมักไปค่ะงวดนี้
ลุงมักสิบแปดนะว่าเลขสิบแปดกับแปดศูนย์นี่
สิบแปดกับแปดศูนย์
สิบแปดกับแปดศูนย์นี่แหละเลขมักว่ายังไงมักเลขมักมีแปดไหม
มักเลขมีแปด
เออมักเลขมีแปด
มักสิบแปดกับแปดศูนย์
กับแปดศูนย์เนี่ยลุงว่าสิซื้อซุมนี่แหละคำว่าซื้อไป
คิดว่าเป็นบนหรือเป็นล่างค่ะ
แต่ลุงฝันนี่เป็นเป็นซุอย่างดิ
อ๋อซื้อกันไว้เลยทั้งบนทั้งล่าง
เออทั้งบนทั้งล่าง
กลับนำบ่ค่ะ
กลับนำแล้วตามเพิ่นซื้อมาก็กลับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ซื้อกลับเอา
อืม อืม อ๋อก็เลยถูกสองร้อยเงินเนาะอืม
อืม เออ เออ บาดนี้
น้อยโตเนาะเลขน้อยๆโตหนึ่ง
น้อยๆตัวงวดนี้เพิ่นก็ว่ามีแปดนี่ลุงว่ามีศูนย์เลขงวดนี้ซั่นเดะ
อ๋อเลยจับใส่กัน
อืมแล้วจับใส่กันจั่งซี้นะก็เลยจับใส่กัน
ลุงลุงก็เลยว่าสิซื้อแปดศูนย์กับแปดหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ซื้อหั้นเขาเจ้าบ่มัก
อืม แม่นแท้
บ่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 
เขาเจ้ามีดวงเขาเจ้าจั่งถูกเป็นเงินเทวดาแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเขาเจ้าก็แบ่งปันมา
ๆอืมแม่นแม่นความน้าว่าแม่น เออก็หั้นแม่นแม่นอีหลีแหล้วเนาะ
มักชอบก็จั่งซื้อ
อืมช่วยเหลือกันเนาะ
ช่วยเหลือกันเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนำเราเนาะเพิ่นถูกเพิ่นก็ไปเอานำเจ้ามือพู้นแหม
อาแม่นแม่น
เพิ่นถูกลอตเตอรี่เพิ่นก็ไปเอาขึ้นเงินเอาอยู่ธนาคารอยู่พู้นเนาะ
อืมแม่นความน้าว่าอยู่ธนาคารพู้นแหม
บ่ได้เอานำเราแหม
บ่แล้วเนาะ
แบ่งปันกันช่วงโควิดหนูก็คิดส่ำนี้เดะหนูเป็นแค่สะพานบุญให้ซื่อซื่อก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่นแม่น ถูก ถูกต้องแล้วที่น้าว่าน่ะมันจั่งถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วบารมีก็สูงส่งผู้ผู้หนึ่ง
ก็ช่วยเขาเจ้าแหมพอได้บุญได้หยังหั้นนะหนูก็คิดส่ำนั้นแหมลุงหนูหนูก็นับถือศรัทธาอีหลีคนที่เพิ่นบ่แพงเลขหั้นแหมเพิ่นแบ่งปัน
บารมีก็หลาย โอ๊ยหาแม่นเนาะ
ทางนั้น
บุญกุศลผลบุญก็ให้เพิ่นถูกซุงวดหนูก็สิ
อืม
ก็หลายคนอยู่เดะเขาเจ้าแบ่งปัน
เว้ากัน ซุหมู่ลุงศึกษากันแบบนี้เดะเพิ่นสิเฮ็ดเลขติดถูกซุงวดเท่านี้จั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเลขของเพิ่นบ่คะ
เออเลขของเพิ่นนี่
ค่ะ
บาดนี้ลุงได้มาจากพู้นได้มาจากหน่วยเหนือคุ้มเหนือนี่
ค่ะ
ก็มาก็มาเว้ากัน
เพิ่นสิ มาเว้ากันกันฟังอ้ายกับน้อง
น้องเขยกับอันลุงน่ะมาเว้ากัน
อือ น้องเคย
จ้ะ
อ้อมแอมอ้อมแอมแบบ
กับลุงนี่
จ้ะ
บัดนี้ทางพู้นเขาสิได้ท้ายมาตัวเดียวเลยเขาเจ้าได้ท้ายมาสองตัวเลย
นี้แหละ
อ๋อเขาเจ้าสิเอาเลขท้ายมา
บัดนี้ทางเรานี่ก็มาเป็นหลักถือว่าทางเราเป็นหลักเลย
อ๋อเอาท้ายกับหลังมาบวกกันอ๋อ
เอาท้ายกับหลักมาบวกกัน
เออมาเข้ากัน
ส่ำพอถูกทุกงวด
อือ
ของลุงนี่เอามาแปด
ของ ตัวใดแปดอือ
บ่บ่บ่ของของลุงนี่แหมว่างหั้นที่
อ๋อ ว่างหั้นน่ะที่
เพิ่นชื่อลุงพันธุ์บ่
เออพญาพันธุ์อันนี้อันนี้จงชื่อจงลุงจง
อ๋อจั่งของของลุงจงนี่แหมค่ะว่างหั้นที่บอกหนูอะ
ว่าง
แปะว่าแปดเนาะ
ว่างหั้นก็ อืมเออได้แปดงวดนี้แม่นบ่
งวดนี้
เออแปดว่าแปดอือ
แปดแปดหนึ่งกับแปดศูนย์เนาะถ้าหนูจำบ่ผิดลุงจงว่าว่างหั้นน่ะ
เออ เออแปดหนึ่งกับแปดศูนย์เออ
งวดที่ผ่านมาลุงจงถูกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
เออถูกศูนย์เจ็ด
ถูกเจ็ดศูนย์ถูกเจ็ดศูนย์สองร้อยเงิน
อืมถูกเจ็ด เออถูกเจ็ดศูนย์
แต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าเลขหน้าจะมีแปด
เออเลขหน้าอาจอาจสิมีแปดนั่นแหละคันว่าคันว่าเอาเรื่องตัวเดียวก็คือว่าลุงมักแปดเท่านั้นแหละ
มักแปด
มักแปดเลข
ที่ว่ามีสองคู่ในใจที่ว่าสิซื้อแม่นบ่
สิซื้อเออมีเท่านี้ล่ะสิซื้อแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่แหละเลขนี่
แปดศูนย์กับแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม แปดศูนย์แปดหนึ่ง
นะคะแปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
แต่ว่าก็สิกันกับเลขผู้นี้พอดีผู้นี้ก็หกเจ็ดแปด
ค่ะ อาจสิเป็นแปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ <chuckles>
ส่วนมากเลขลุงนี่หางวดสิผิดบ่เกินงวดหนึ่งอ๋อหางวดผิดงวดหนึ่งอ๋อก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่เนาะมีเข้ามีหลุด
อืม แม่น เออเรื่องธรรมดาอยู่
ค่ะ ห้างวดผิดงวดหนึ่งจ้ะจ้ะแต่ว่างวดนี้แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
จ้ะคนที่คนที่ถือกันเจ็ดศูนย์นั่นบัดงวดนี้เพิ่นได้สองหนึ่งบ่ค่ะ
คนมัก ได้สองหนึ่งเออ
อ๋อ
ได้หนึ่งสอง
โอ้ได้หนึ่งสองได้หนึ่งสอง
อ๋อได้สิบสอง ได้สิบสองตัวเดียวซื่อๆนี่
สิบสองนำตลอดทั้งพวกเขาจ้ะ
โอ้ได้สิบสองงวดว่างหันเพิ่นถือเจ็ดศูนย์หลายแม่นบ่ค่ะ
เออ เจ็ดศูนย์เออถูกหลายแล้วเขายังว่าถูกหลายอยู่
ถือหลาย
แต่ว่าลุงก็บ่จักว่าถูกเท่าใดตั้งขี้ไล่
แต่ว่าเพิ่นมาตัวเดียวแม่นบ่เลขเพิ่นน่ะเจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวเดียวแต่ว่างวดนี้หนึ่งสอง
เออมีตัวเดียว เจ็ดศูนย์ตัวเดียว หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่ง
ยังว่า
ผู้พัน
สอง
หนึ่งสอง
ฟันคิวอีหลีนี่นะ
เพิ่นฝันเพิ่นฝันเอาบ่ค่ะ
ยังว่า บ่เขาฝันให้ฟังเป็นตัวแต่ว่าหนึ่งสอง
อ๋อ
บักจ้อยฝัน
เพิ่นให้ต่องวดเลย
เออ บักจ้อยฝัน
โอ้ฝันอีกแล้ว
เออ มัน มันฝัน
งวดว่าหันฝันได้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
บัดงวดนี้ฝันได้หนึ่งสองอ๋อหนูก็สิลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำ
หนึ่งสอง ลุงเรา ลุงเราคือใกล้ชิดกันแท้จังว่า กับเจ้าว่าอั่นเก้าสองหนึ่งของครูอ้ำจังว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแอดมินก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขหลานเขียนให้นะคะหลานของป้าแววนะคะเขียนให้เป็นหนึ่งสามสองกับหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ ส่วนมากเพิ่นว่าหลานเพิ่นน่ะถ้าเขียนให้มักจะเป็นเลขสามตัวหน้าหรือสามตัวหลัง แต่ว่าถ้าบอกเป็นโตนั้นงวดที่แล้วเพิ่นบอกสองสี่กับสองห้านะคะ มันก็ออกสองห้าบน แต่ว่างวดนี้เขียนให้หนึ่งสามสองกับหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ เพิ่นว่าจะเป็นสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังของเลขลอตเตอรี่นะคะนั่นนี่ก็เลขของลุงจงนะคะลุงจงงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ถือเอ่อเจ็ดศูนย์สองร้อยบาท เพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะเพิ่นถือหางวดจะผิดงวดหนึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้แปดหนึ่งกับแปดศูนย์นะคะแล้วข้างล่างนี่หนึ่งสองนี่เป็นเลขของน้องชายเพิ่นนะคะน้องชายเพิ่นก็ฝันได้เจ็ดศูนย์งวดที่แล้วก็ถืออยู่หลายร้อยบาทนะคะ แต่ว่างวดนี้น้องชายเพิ่นฝันต่องวดก็ได้หนึ่งสองตัวเดียวนี่แหละค่ะ ฝันต่องวดได้หนึ่งสองตัวเดียวก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะแอดมินถ่ายทำให้เป็นแค่แนวทางเป็นแค่สื่อนำเสนอเท่านั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ